อยากเล่นภาพแต่รู้สึกว่าเราควรตอนแรกเราควรจ มาแล้วมาช้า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 ,า,ชา,า,ชา,า,ชาแต่มานะไม่มีสกินแบบ,บแนี้เลยอะสกินนี่พี่ห้าสิบบาทไม่มีสกินแบบคริสต์มาสเลยสกินห้าสิบบาทอะยวมาดืา่มฟ้าดื่มไปดื่มไปไม่ตีหรอก Morin told me to take good care of this body. <coughs> Does Fader feel so the light? ฆ่าไหมฆ่าได้แน่แน,น่อืมตัวอะไรยตัวนั่นนะตกใจเลยตาตางมาตั้งแต่แต่าจะคอร์สเอ it. <laughs> okay. It will take a long time to find the answers I seek. Just give up! Oh, okay.

าตามนัั่วเลยได้ข่าวว่าปีนี้ซานเตาคลอสแจก PS PS เหรอจริงเหรอซานต้ามาแถวไหนแล้วเนี่ยจะไปดักตีหม,มัสวสวัสดีมาครับสวัสดีพี่ฟานโอ้ย ย้นอนคือมา,มาดิแพ้มาอยู่ไหนมาเนี่ยเป็นโควิดนะครับถ้าเป็นโควิดใส่แมสดูสตรีมนะครับผมด <c oughs> ูสตรีมต้องใส่แมสเด้อพี่บัสข้อขาดหลาคนในนี้เยอะนะดูหลายคนนะเดี๋ยวจะติดตัวลงดาวผมนี่ฝากเข้าฝากกับยอนได้ไหมเนี่ยดาวจะขึ้นคอนผมนะ <c oughs> ได้ใช่ไหม ได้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 ก็ได้อ่ะได้อยู่สาวมั้งทั้งบนนลยไม่กล้าออกเลยเปอร์ซ่าครับผมเปอร์ซ่าอุ้ยผมเข้าแล้วเปอร์ซ่าเข้าแล้วอุ้ยดันมาสวยมากครับตอนนี้ขวาโน้ละนี่แกบอกไว้เปิดครับผมเอาทงานเข้าแล้วเอาดูดดูนะ ดูฮะดูฮะจังหวะดูแต่บคิวครับผมสตาร์อยู่ไหนฮะเจอหอกแข่งสลิปฮะเจอหอกแข่งสลป i make so the light Defeated. Your team has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. Kill. I recommend you cease your resistance. Moran told me to take good care of this son. Feta truly served life. Attacking target. Keep an eye on Slayer. I was once Feta's sword. But, I am unsure I was pointed at evil. More told to take good care of this body. Feel the sun! Our ally has been defeated.

ก็ใหารุยาสร้างสองห้อง่ครับขสร้างสองห้องเลย้องไว้ได้นะจริงๆอ่ะเา้มีคนมาตีฟ้าแน่สักั้งเวียรอแลวเอลี

เขาจ้วเรก้ได้มครับได้ไปเนี่ยิมเรอได้อยู่มั้งพิมเนี่ยมงิมมาแล้ว ตายสองตัวนี่มาจากแก๊งล้วนๆเลยยิ่งบอกเข้าไปตาถ่ายบูโไปเลยใแล้วแล้วไม่ถอยต้องถอดคอเลยอ่ะ กำลงดูบอไหนไม่สนใจอะไรเลยโอ้สบายใจอีกแล้วโดนโดนกำลังดูความดอยู่